โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ใน WarZ Server NewZ นะครับทุกคนหรือ Infestation The NewZ นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟแท้ที่ผมทำมาตลอดนะฮะ ก็ช่วงนี้นี่แบบว่าแวะไปเซิร์ฟแท้ไทยอย่างแฟนตาซีมา ตอนนี้นะครับขอกลับมาเซิร์ฟแท้ที่ผมประจำแล้วกันก็เซิร์ฟนี้นะครับเผื่อคนไม่รู้จริงๆเซิร์ฟ NewZ เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟแท้ที่เปิดใน Steam นะครับสามารถโหลดเล่นได้ฟรีเลยนะครับทุกคนใน Steam นะฮะหรือไม่ก็พิมพ์มาที่ Google เลยว่า Infestation The NewZ นะครับหรือไม่ก็ลิงก์ใต้คลิปผมเลยทุกคนโอเค วันนี้เข้าเรื่องก่อนตามชื่อคลิปนะครับน่าจะเห็นอยู่ใช่ไหมวันเนี้ยผมจะมาเล่นเซิร์ฟที่แบบว่าคิดว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟที่ผมชิลและ relax ที่สุดละในเซิร์ฟฟาร์มทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยที่ผ่านมาโดนใส่หนักใส่นัวไม่ว่าจะไปคนเดียวหรือไปกับไอเกอร์คือเจอแต่เซียน snipe นะครับทุกคนวันเนี้ยผมจึงจะแบบว่านะแบบว่าทุกคนนะฮะทุกคนสังเกตนะครับทุกคนอันเนี้ยอันจริงๆนะผมว่าเซิร์ฟเนี้ยมันมีมานานแล้ว แต่ผมไม่สังเกตเว้ยปกติเห็นแต่ no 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 แบบว่าไม่ใช่ no snipe ดิเห็นแต่ sniper only sniper only ก็คือเซิร์ฟที่ลงได้เฉพาะ snipe ผมเพิ่งมาสังเกตว่ามันมีเซิร์ฟ no snipe ด้วยทุกคนเซิร์ฟนี้โอ้โหรออะไรครับ ลงเลยดิก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอยากจะหาเซิร์ฟฟาร์มหรือว่า snipe หมดคลัง หรือว่าต้องการฟาร์ม อี พี ก่อนแล้วค่อยไปหารับซื้อของมาเล่นเนี่ยแนะนำว่ามาฟาร์มเซิร์ฟเนี้ยน่าจะสบายเพราะว่าเอาตรงเลยคือ ต่อให้เจอคนน่ะมันก็ต้องวัดระยะใกล้ๆทุกคนคือเอา snipe ยิงไม่ได้ไงเพราะมัน no snipe ทุกคน เออ บอกเลยว่าโคตรจ้าบพอแล้ววันนี้นะครับผมขอฟาร์มแบบชิวๆ relax หน่อยละกันนะครับทุกคนพักผ่อนหน่อยพักเบาสมองหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหัวบวมหมดละเออเดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าผมเนี่ยจะไปหารับ snipe มาเล่นทุกคนเอามาเล่นเซิร์ฟ พี วี พี snipe พอแล้ววันนี้ก็คือแบบว่าขอ relax หน่อยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าไปเซิร์ฟฟาร์มปกติที่เขาลงกันเยอะๆอะคือเจอแต่แม่งยิง snipe แล้วผมก็ไม่ค่อยถนัด snipe ทุกคนแต่แต่เซิร์ฟมันแบบว่าเป็น Caliwood นะครับลืมบอกเห็นไหมทุกคนแต่คือถือว่าดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปสำหรับคนที่อยากฟาร์มจริงๆก็คือ มันฟาร์มได้ไงทุกคนแบบว่าไม่ต้องกลัวโดนหลอยเข้าใจปะเพราะไอ้เซิร์ฟแบบว่าปกติที่เล่นไปมันถือว่าเดือดเดือดเดือดไหมถามว่าเดือดไหมมันก็เดือดได้นัวได้เนียนได้มันนะครับแต่ที่บอกไปว่าถ้าคนอยากฟาร์มจริงๆอ่ะแม่งลำบากตรงที่ว่าโอ้โหพี่เอ้ยโดน snipe ดักยิงสารพัดสารเพแต่นี่คือหมายความว่าเรามาเนี่ย มันก็สบายแถมให้ทุกคนฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยได้ของแบบเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งคือจะเอา อี พี ก็ได้นะครับทุกคนโอเค ก็จังหวะนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าลองเข้าไปฟาร์มดูดีกว่าเมือง Caliwood ถือว่า map เนี้ยผมไม่ได้มานานมากๆนะครับทุกคนครั้งสุดท้ายที่เล่นเนี่ย น่าจะเล่นในเซิร์ฟก็เล่นในซีแหละทุกคนแต่หมายถึงว่าช่วงที่แบบว่าบูมบูมเนี่ยน่าจะเป็นใน Caliwood ในเซิร์ฟแท้นะครับทุกคนโอเค ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าใครหาช่องทางการฟาร์มนะผมแนะนำเซิร์ฟนี้แล้วกันอันนี้เผื่อคนที่ไม่รู้นะหรือว่า <laughs> คนดูบอกโอเคพี่เขารู้กันหมดแล้วครับมีแต่มึงก็ไม่รู้พี่ขอโทษครับผมไม่รู้จริงก็คือเออปกติจ้องแต่แบบว่าเออหาเซิร์ฟเดือดๆเล่นไงก็เล่นเซิร์ฟธรรมดาทั่วไป เห็นมีแต่เขียนว่า sniper only ก็คงคิดว่ามันคงมีแต่เซิร์ฟที่เล่นเฉพาะ snipe ไม่มี no snipe เพิ่งสังเกตว่าเซิร์ฟเนี้ยเฮียแม่ง no snipe ว่ะทุกคนเออเนี่ยไหนแม่งโอ้โหเดินเดินเพลินๆไม่ได้ใส่กระสุนนะครับ ซึ่งถามว่า Caliwood เนี่ยเซิร์ฟที่เล่นทั้ง snipe ทั้งกลมีไหมมันก็มีนะครับเคยไปเล่นตอนเดือดๆด้วยแม่งยิงกันสี่สิบกว่าคนน่ะเดือดกันที่ผายปุ้งปังปุ้งบ้างนะครับพอแล้วคือเนี่ยเห็นไหมพอมาเซิร์ฟแบบว่ากลล้วนเนี่ยเหมือนคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นกลล้วนนะครับถ้าเล่นเนี่ยเขาเล่น snipe ล้วนมากกว่าหรือไม่ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟฟาร์มอ่ะเขาเล่นทั้งกลและ snipe นะครับทุกคนไม่ค่อยมีใครมาอย่างผมพอแล้วคือวันนี้ก็ถือว่าพามาแบบ ชิลๆ relax แล้วกันอันนี้เก็บของอันนี้ก็เก็บซีซัวลืมดูกระเป๋าเลยลืมใส่กระเป๋านะพอดีคนดูคือแบบว่า ผมกำลังเอออึ้งในความความเหวอความเออความโง่ตัวเองอยู่ว่ามันมีเซิร์ฟปืนกลล้วนทำไมกูไม่ลงเออ จะใช้คำว่าเป็นเซิร์ฟที่ผมน่าจะลงแล้วมีความสุขที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีแค่ปืนกลไงอย่างที่บอกมัน ถามว่าไม่ใช่ว่ากลผมจะว่าได้ทุกคนเก่งทุกคนหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่คือหมดปัญหาเรื่องโดน snipe หลอยอะลองไปดูคลิปที่ผมลง NewZ ที่ผมลงแอร์พอร์ตลงนาโต้ดิที่ลงหลังๆล่าสุดอะทั้งคนเดียวก็เอ่ยลงไก่เก้ยก็เอ่ยคือเจอแต่แบบ พ่อมึง snipe ปังปังปังเข้าหัวนะพี่น้องนะครับ โดนแบบว่าสารพัดสารเพเตนังอะทุกคนนะครับ ไปฮะทุกคนตอนนี้ก็ขออนุญาตเลย จัดแพ็กจัดยาก่อนนะครับ ซึ่งก็มา Caliwood ถามว่า Caliwood มันเป็นแบบยังไงก็ ไม่รู้ว่าถ้าคนยุคยุคหลังๆคือจำได้เพราะว่าในเซิร์ฟแท้เมื่อก่อนอ่ะมันก็มี map แบบนี้นะครับแท้ไทยอ่ะ Caliwood มาแรกๆนี่คือดักกันมันนะผมดักอยู่ในเมืองไหนวะที่ผมดักอ่ะ ผมดักอยู่ในเมืองชื่อว่าเมืองอะไรวะที่ผมดักเมื่อก่อน เมืองเมือง เมืองไหนวะที่ผมดักอะเวสโอ๊กเวสโอ๊กนี่ผมดักอยู่เมืองนี้วางตู้แล้วเมื่อก่อนหัดหัดบักหัดโดดไงมันจะมีตึกชั้นสูงอยู่นะฮะขึ้นบนโรงแรมแล้วก็วางตู้ยิงคนเสร็จขึ้นไปวางตู้โอ้โหเอา snipe ตู้ออกมายิงมันที่หายมีผ้าแตกด้วย แล้วเปิดเซิร์ฟฟาร์มเมื่อก่อนเซิร์ฟแท้คือคนเล่นเยอะใช่ไหมเช่าเซิร์ฟฟาร์มนี่กับเพื่อนครับแล้วก็เปิดเซิร์ฟให้ on เป็นแผนไงผมก็ยิงในเซิร์ฟล่อคนพอคนลงไปเซิร์ฟประมาณสิบกว่าคนอ่ะเพื่อนผมตั้งเซิร์ฟเป็นออฟไลน์ไว้ <laughs> ไม่ออฟไลน์ดิใส่รหัสในเซิร์ฟนะครับไอ้รับความหลังนิดนึงเพราะว่าพอเราใส่รหัสในเซิร์ฟปุ๊บเนี่ยคนอื่นจะเข้าในเซิร์ฟมาไม่ได้ไงพอเรายิงมันตายปุ๊บเนี่ยมันก็เอาลงเซตมาแก้เราไม่ได้นะครับโคตรเกลียดเลยเมื่อก่อน <laughs> ทำไม่ได้ไงแล้วทำกับเพื่อนสองคนอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือคนจะหาฟาร์มบอสใหม่ใน map Caliwood ครับมันจะเป็นบอสตัวไอสีแดงๆครับมันจะได้ของดีไงเขาเลยมาหาฟาร์มพรีเมียม เพราะฟาร์มทั่วไปมันเถื่อนคนมันเยอะเกินไงไอ้เหี้ย คือเมื่อก่อนใช่ครับจำได้เลยว่าเซิร์ฟฟาร์มเล็กสุดคือสิบคนใช่ไหม เปิดเซิร์ฟฟาร์มไว้เข้าไปหนึ่งคนล่อสักพักคนลงมาสิบคนเนี่ยก็แบบว่าทำการไม่ใช่จริงประมาณเก้าคนแหละกะไว้เก้าคนแล้วเพื่อนผมก็ทำการล็อกเซิร์ฟนะครับแปดเก้าคนล็อกเซิร์ฟไว้แล้วมันก็จะเข้าลงเข้าเซิร์ฟมานะครับ เกลียดโคตรเกลียดเลยพูดถึงเมื่อก่อน แล้วจะมีตึกอย่างเงี้ยตึกเงี้ยมันสามารถ bug ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ แล้วก็วางตู้ไว้ใส่ตู้อ่ะคนนึงเล่นใส่ตู้อีกคนนึงคอยเก็บของจากข้างล่างและตู้ข้างล่างเฮียแม่งโคตรหวาน อันนี้ก็ถ้าใครฟังดูแล้วพูดมากถ้าเบื่อก็ขออภัยนะครับทุกคนตอนนี้ถือว่าเล่าหวานๆนะครับที่แบบว่าเคยเล่นในแท้ไทยแต่พอมาในแท้ของ NewZ เนี่ยถามว่ามันมันมีช่วงที่มีคนไหมมันก็มีที่ผมบอกว่าเคยไปลงบวกตอนสี่สิบกว่าคน แต่มัน มันไม่นัวเหมือนนั้นเลยมันมันแบบว่า มันมีแต่ปีศาจอะเซิร์ฟเนี้ย ไม่รู้เก่งจริงบ้างก็เก่งมีแหละโปรบ้างก็มีแหละเล่นแต่ snipe ไงถ้าอยากเซิร์ฟแท้ไทยเรา snipe มันแพงใช่ไหมมันไม่สามารถจับได้ทุกคนอย่างเงี้ยหรอกอันนี้แม่งโห snipe คือเข้าถึงได้ทุกคนนะเพราะว่าราคา snipe เซิร์ฟเนี่ยมันไม่แพงนะทุกคน เพราะนั่นคือบอกเลยว่าโดนเบะโดนบ้าโดนเบะโดนบ้าทุกคนโอ้โห ผลไม้ ก็คือฟาร์มชิลมากแต่ถามว่ามันบางทีมันก็น่าเบื่อไปแต่มันก็มีเอ้ยอันนี้คือไอ้กล่องพวกนี้มันใช้อะไรเปิดวะ อ๋อต้องใช้มีคีย์การ์ดคีย์เหลือง นี่ป่ะ red card ไม่ได้อีกกูต้องหาสีเหลืองอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจำ map ไว้นะต้องอยู่ตรงนี้นะทุกคนจำไว้นะ อันนี้บอกใครเนี่ยบอกตัวเองนะทุกคนโอเค อยู่ตรงใกล้ๆรถเมล์นะครับทุกคน แม่งเอ้ย ก็คือชิวอะใช่ว่าชิวนะครับมาอย่างนี้ ที่บอกว่าเป็นคลิปนี้ไม่ขอ relax สักคลิปนึงแล้วกันคลิปหน้าก็น่าจะไปบวกเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ผมพามาแนะนำสำหรับคนที่อาจจะมาเล่นใหม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เผื่อบางคนหาเซิร์ฟแนวนี้เล่นไงแล้วแบบเอออยากจะลองเล่นเซิร์ฟแท้ดูเพราะว่า เซิร์ฟแท้มันการันตีอยู่ยาวใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ใครจะหาเล่นก็มาได้นะครับ มาฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเสียตังค์เปิดเซิร์ฟฟาร์มแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเผื่อคนไม่รู้มันมีรถเมล์นั่งเราสามารถเลือกเมืองได้เต็มที่นะครับจะไปเมืองไหนเนี่ยจะไปเมืองบอสเนี่ยไอ้บอสแมงมุมก็ได้นะหรือว่าจะไปเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยไอ้บอสตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ของ NewZ ผมไม่รู้เป็นบอสอะไรนะครับแต่มันขึ้นเป็นแก๊สเนี่ยน่าเป็นแบบว่าน่าจะเป็นตัวดีตัวเด็ดอะผมว่านะน่าจะเป็นตัวทีเด็ดเหมือนกันอะอ่ะลองเลยไหมเอาอย่างนี้ว่ะผมลองไปดูดีกว่าว่าเป็นเป็นเป็นยังไงนะครับ แต่มันเป็นแก๊สอะเพราะผมไปผมติดพิษอะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไว้คลิปอื่นแล้วกันทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าอย่างที่บอกแหละพามาทัวร์ Caliwood ชิล relax นะเพราะว่าอย่างที่บอก เหมาะสำหรับคนมาฟาร์มนะครับแต่อย่างที่ผมอยู่เนี่ยเมืองนี้ไม่เหมาะกับฟาร์มนะเพราะบอสไม่มีอะบอสอยู่ตรงไหนวะ ว่าบอสมันจะอยู่ถ้าจะไม่ผิดอะมันจะมีอยู่ตรงโซนรางรถไฟแถวเมือง เมืองไหนที่ผมอยู่รางรถไฟ จำไม่ค่อยได้ครับแต่มันมี มันอยู่ไว้เป็นจุดนะครับบอสตัวนี้นะครับ อยู่เป็นไม่ใช่อยู่เป็นจุดอยู่เป็นจุดๆของมันนะครับไม่ได้อยู่กระจายทั่วๆนะครับ แต่คนอาจจะไม่ชินเพราะว่าอย่างเราเล่นแบบว่าไอ้ map โคโลราโดอ่ะ มันก็จะมีอยู่ในเมืองใหญ่ใช่ไหมล่ะเข้าไปในเมืองก็เจอแต่นี่คือไหมผมอยู่ในเมืองมันเป็นเมืองแบบ เมืองใหญ่ต่อเนื่องกันนะครับ อาจจะหาไม่เจอไม่แปลกนะครับ อืมแม่ง เบ๊ะอ่ะมาดีเบ๊ะมา แม่พอพอไม่มีคนมันก็ ถามว่ามันดีไหมแต่พอเวลาไม่มีคนมาทำคลิปอะ มันก็ชิลเกินไงไม่ต้องกลัวอะไรทุกคนเออแม่งเอ้ยคิดจะแง่ดีฟาร์มอีพีแล้วกันนะครับคิดจะแง่ดีนะครับโอ้ โบ๊ะนะครับ ที่ผมว่าต้องขึ้นรถเมล์แล้วว่ะไม่อยู่ไม่ได้ว่ะคนดู เดี๋ยวผมไปขึ้นรถเมล์ตรงนี้ดีกว่านะไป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 รถเมล์ก็ได้ไปไป แม่งเดี๋ยวไปเมืองอื่นดีกว่า ไปเมืองสนามบอล แต่ไม่มีหน้ากากกันแก๊สอะดิแม่ง ตอนนี้ของเต็มไปหมดเลยนะครับไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะครับ ผลมงผลไม้ผลหมากรากไม้นะครับ เยอะแยะ โหถ้าปิดปิดไหนนี่มองเหี้ยมากเลยนะเข้าขั้นเหี้ย มามามาผมพาไปขึ้นรถโดยสารแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับการขึ้นรถเมล์เนี่ยก็สามารถไปโผล่ได้จุดรถเมล์ได้ทุกจุดเลยนะที่มันโชว์อย่างนี้ แต่โอ้โหเสียงลมมันน่ากลัวจังวะ แต่ต้องใช้เงินนะครับดอลลาร์ น้ำวิ่ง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  อันนี้ไม่บวก ไอเราก็ลืมพกน้ำวิ่งมาดิทุกคน แล้วก็สุดเต็มแม็กอะคือบอกเลยว่าเจอบอสแล้วก็เนี่ยเก็บปืนระหว่างทางยิงสบายนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน ผมไม่รู้นะว่าเซิร์ฟไอเซิร์ฟ no snipe อะคือเซิร์ฟเนี้ยมันได้เฉพาะกลใช่ไหมครับ no snipe มันจะมี snipe drop หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่เห็นอะเมื่อกี้มันมีแม็ก เอส วี ดี drop ผมเลยคิดว่า น่าจะมี drop นะครับถ้าไม่ผิดพลาดประการใดมันน่าจะมี snipe drop อยู่แหละนะครับทุกคนมีแหละเอาง่าย ไปรถเมย์ ไปนาอินเว้ย ไหนวะ ไม่ทำไมอยู่ๆเสียงลมมันหลอนนะ หลอนเฉยเลย แต่ขนาด map ที่แบบว่าคิดว่าไม่น่ามีคนมาเล่นนะมันจะมีคนมาเอานี่ไปรถเมย์มันจะมีคนมายึดธง clan เต็มทุกเมืองเลยนะครับที่อย่างที่บอกไม่รู้ว่าธง clan ถ้ายึดไปแหละมันจะได้แต้มอะไรหรือเปล่าหรือได้ได้ดอลลาร์ได้เงินอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปทุกคน แม่ง พาไปดูซิเอาสนามบอล Caliwood นะครับ จริงชื่อ Caliwood นี่ก็มาจากฮอลลีวูดนะครับ แต่ไม่ชื่อหลบลิขสิทธิ์นะครับ อย่างเมื่อก่อนตรงนี้โคตรเดือดอะ คือถ้าผมไปเล่นเซิร์ฟธรรมดาเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟฟาร์มดักฟาร์มอะผมมาเซิร์ฟเนี้ย แต่จริงๆถ้าเปิดเซิร์ฟฟาร์มส่วนตัวคนไม่ค่อยมาฟาร์มเซิร์ฟนี้กันส่วนใหญ่เขาฟาร์มเก็บกล่อง map ที่บอกแบบ map เนี้ยไอเนี่ย ไอไหนวะ เวสโอ๊กเนี่ยมันจะมีกล่องพิเศษ drop ครับไอกล่องที่เป็นว่ากล่องยาวๆครับมันจะ drop ซึ่งกล่องมันก็มีโอกาสลุ้นของต่างๆมากมายมีเปิดลุ้น snipe ด้วยนะครับกล่องกล่องแดงกล่องฟ้ามั้งนั่นแหละเขาเลยจะฟาร์มกล่องกันซึ่งลายเวสโอ๊กอะมันเป็นลายเล็กนะครับวิ่งง่าย อย่างแพ้พูดแล้วคิดถึงวันวานคนดูบอกที่พี่พูดมานี่ไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟ NewZ นะเออก็จริงนะ <laughs> แม่ง ผมผมเพิ่งมาคิดได้เออว่าทำไมผมถึงอยากฟาร์มเวสโอ๊กคนถึงมาฟาร์มมันเยอะเพราะว่าลายกล่องมันวิ่งง่ายนะครับในกลุ่มคอมมูสมัยนั้นคือ บอกกันทุกจุดแล้วอยู่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับมันไม่มีบอส ไม่มีบอสไม่มีอะไรให้ยิงหรอกแต่เอามาเก็บกล่องกันนะครับ ส่วนตรงเนี้ยตัวยิงบอสแดง รู้สึกบอสแดงใช้กระสุนเป็นบอสตัวที่หวือหวามากเพราะเป็นบอสตัวแรกที่ใช้กระสุนพันนัดมั้งประมาณพันนัด ยิงกว่าจะตายโคตรนาน เราต้องยิงแต่หัวแล้วนะรู้สึกถ้าไม่ผิดต้องยิงแต่หัว ใช่ปะหรือต้องยิงแต่ตัวปะจำไม่ได้ แต่เป็นบอสตัวแดงๆเหมือน เหมือนเหมือนไททันอะ ส้มๆอะ มามาดูดิ อุ้ยแต่เพิ่งเออเออเพิ่งสังเกต ผมย้ายเมืองแล้วนะวิ่งผมเต็มอ่ะ คือมันจะไม่ drop snipe จริงวะ โหได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ท่านผู้ชม เนี่ยมันมี drop บีแม็กวีโอวีสารพัดเลยนะครับ ปืน snipe ไม่รู้มีหรือเปล่า อ่าข้างล่างมีบอสแน่ๆละซึ่งถ้าเรายิงอย่างเงี้ยบอสมันสามารถขึ้นมาหาเราได้นะครับแต่มันจะนานมากครับเพราะแล้วคือ มันคือเป็นแก๊สอะผมไม่รู้ว่าแก๊สคืออะไรแก๊สที่ว่ามันอะ อ้าวแก๊สหายไปแล้วว่ะอ่ะเราลองมาดูอ่ะติดพิษป่ะวะอ่ะติดพิษก็แค่ออก ลงมาซัดบอสเท่าไหร่กันมามา แล้วเดี๋ยวยึดธงโชว์เลยมั้งแม่ง clan อะไรเนี่ย clan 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 เอ พี พี ที ผมพยายามไม่อยากจะซีแม็กนะครับผมจะไปขึ้นบนเต็นท์แล้วก็ยิงล่อบอสดีกว่า ไม่อยากจะซีแม็กนะครับยิงซีแม็กตอนนี้ก็ฆ่าบอสได้นะครับ แต่ไม่จีแม็กด้วยมา จี สามหกสี่ ไม่อยากเสียยาไม่อยากติดพิษนะครับ อ่าได้แผนละ รอแม่งเลยมา เดี๋ยวกูหน่อย อ้าว จะบอกนะว่า no sniper ปืนก็ยิงไม่ได้เหรอ ถามจริง เฮ้ย ไอ้ที่สลิปปืนยิงไม่ได้ เอาดีๆนะ ท่านผู้ชมผู้ฟัง อะไรใส่ไก่แล้วไง เฮ้ยคิดว่ายิงไม่ได้ปืน ถามจริง อะไรแล้วทุกคนมาอยู่แล้วไอ้ที่ยิงไม่ได้เฮ้ย ปืนยิงไม่ได้เออเออ ทำไงเนี่ยเอาดีๆ คือมันชื่อเซิร์ฟว่า no เอส เอ็น พี ย่อมาจาก sniper แล้วเหตุใดไฉนเล่าปืนกลที่กูยิงไม่ได้ ชิบหายละคนดูบอกพี่พามารีวิวพี่มาพาคนมาแนะนำเซิร์ฟฟาร์มจริงไหมเนี่ยตัวเฮี้ยเลยคนดูบอก เจอบอสกูทำไงครับพี่แต่ว่าคนดูตามมาเล่นแล้วแบบว่าโอ้โหตามมาแบบจริงใจอะคือแบบชอบแบบโอ้โหพี่มันพามาแบบดีว่ะแบบไม่มีคนมาแย่งฟาร์มไอสัตว์ยิงไม่ได้ กูจะหลุดกูจะรั่ว What the fuck โอ้โหจุดนี้สมไม่สวยนะครับเนี่ยเป็นเรื่องแล้วนะ เป็นเรื่องแล้ว กูสาบุกสนามบอลกู โอ้ย ผมไม่รู้มันเขียนแต่เมื่อกี้ไอ้วงวงเนี่ยมันเขียนว่าไงวงที่เราชี้ไปเนี่ยเนี่ย damage from zombie คือซอมบี้ทำอะไรเราไม่ได้ปะอ่ะลองลองดิจริงปะวะลองดิลองดิตีดิ ก็เฮียไรสัตว์ แม่ง เขียนอะไรไปเลยมีเขียน damage ซอมบี้คิดว่าเฮ้ยอ๋อ damage ไม่เข้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ มาไล่ไส้ไก่แล้วกู อันนี้ใครรู้บอกทีแรกกันนะครับกลายเป็นว่าพาคนดูมา มาเป็นผู้ประสบภัยอย่างเงี้ย อ่ะฮะ ตบอย่างแรงไอ้เหี้ย ตายไส้เบเวน เอ้าปุ่มมัน reset ผมว่าแล้วทุกคนผมกดโดดสูงไม่ได้นะครับปุ่ม reset ผมมันปุ่มกระโดดผมโอ้โหเวนเอ้ยโดดสูงกู reset จากผม อ่าผมตอนแรกผมตั้งไว้ตัว B นะครับตอนนี้มันกลายปุ่มดั้งเดิมเป็นตัว V มันกลายเป็นตัว V แทน โอ้โหแม่งเอ้ยเสียยาฟรี สบายละพอแล้วก็คนดูครับต้นคลิปที่พูดไปอะไรก็อย่าว่าผมนะครับ คือ ยิงไม่ออกช่วยบอกเหตุผลน่ะแล้วเมื่อกี้ระหว่างทางตอนอยู่ที่อื่นก็ไม่ได้ลองยิงนะว่ามันยิงได้หรือเปล่า แล้วกูจะฆ่าบอสยังไงอะเซิร์ฟเนี้ย ซามูไรเหรอเหมือนกูไปดาบพิฆาตอีสูรเหรอไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ใช่ดาบพิฆาตอีสูรแล้วอสูรแล้วไอ้เหี้ย ดาบพิฆาตอีสานแล้วนะกูโดนไล่แล้วกูคนอีสานเนี่ยโอ้ตาย ตาย ดาบพิฆาตอีสานนะครับเป็นเรื่องแล้วกู คนใสคนใส มันยิงไม่ออกจริงจังนะไม่ได้มุกนะ โอ้ไม่ yes เรื่องนะเฮ้ยแล้วแบบนี้เขาเล่นกันยังไงอะกูถามจริงดิ อันนี้ผมไม่รู้จริงนะผมไม่ได้มุกนะ What the fuck คือมึงต้องเดินเตะๆอย่างเงี้ยเหรอแบบเนี้ย เข้าใจผมที่คนไม่เล่นกันละเข้าใจละขออภัย ขออภัยที่แบบลงผิดเข้ามา ยิงไม่ออกจริง ไม่ว่าจะปืนอะไร และไอ้เฮนี่ก็ไล่กูไม่หยุดเลยไอ้ตัวขาวน่ะ ประสิทธิโชค ประสิทธิโชค น้ำวิ่งกูจะหมดแล้วโอ้โหชิบหายมาดู บาลัยเทคโนโลยีครับเทคโนโลยี ชิบหายเทคโนโลยี ยิงไม่ได้จริงๆนะเว้ย เฮีย โอ้โห อันนี้คือได้ skin เหรอ มีอยู่แล้วด้วย โอ้โหแล้วมันคืออะไรอะผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริง กูจะมารีวิวที่จริงใจ คือจริงใจเกินอะคือมาแบบไม่รู้อะ ตอนแรกบอกว่าเป็นแบบที่ผมมาแล้วมีความสุขใช่ไหมครับตอนนี้เริ่มเริ่มไม่มีความสุขแล้วนะครับ โอ้โหเฮีย แม่งถือว่าเซิร์ฟแม่งเงียบเหงายังกับเซิร์ฟนี้คนไม่ลงเลยถือว่าแบบเงียบเหงายังยิ่งกว่า วี พี ยิ่งกว่าเซิร์ฟส่วนตัวไอสัตว์ แม่งปืนยิงไม่ได้ แล้วเขามีไว้ทำไมวะกูไม่เข้าใจบอกกูทีดิเขาตั้งผิดปะเออแอดมินตั้งผิดกูว่านะคือเขาตั้งมา no snipe อ่ะ เพราะถ้าเซิร์ฟ no snipe ครับอ่า no snipe อ่ะ ไอ้ถ้าเซิร์ฟ no กลอ่ะมันจะเล่นอ่า sniper ได้อย่างเดียวนะครับก็คือเซิร์ฟที่มันเขียนว่า snipe only เล่น sniper ได้อย่างเดียวอันนั้นคือกลยิงไม่ได้แล้วก็มีดใช้ฟันไม่ได้ด้วยแต่เซิร์ฟเนี้ย ชื่อมันชัดเจนครับ no sniper มันไม่ได้เขียนว่า no เอ เอส อาร์ no rifle no กลอ่ะเออ อ่ะลูกซองจะได้ปะคิดง่ายดีอะลูกซองหรือได้แค่ลูกซองวะ เออไซก้า ก็ไม่ได้ กูต้องเอาใจมึงยังไงดีนะแม่ กูเอาใจไม่ถูกกันเนี่ย โอ้โหทุกคน คนดูครับผมขออภัยคนดูไม่ต้องมาเซิร์ฟนี้นะผมขอร้องละถ้าจะมาคือ จะฟาร์มผีได้อย่างเดียวใครจะมาวะเอ้ยแม่ง ส่วนในเมืองเวทโอ๊กที่ผมเล่าประวัติยาวๆแบบผมก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันจะมีเป็นกล่อง drop ลายเดียวกับไอเซิร์ฟแท้หรือเปล่านะครับ อ๋อแล้วคือเซิร์ฟนี้ก็ นะ ที่ต้นคลิปพูดอะไรไปก็ลืมๆไปซะนะครับ ลืมๆมันไปซะถือว่าผมไม่เคยพูดแล้วกันนะครับ เพราะโดยอาจจะเดิมแล้วกูก็ไม่รู้ ว่าทำไมทำผือนี้ ทำไมยิงไม่ได้ เออแต่ก็ยังมีคนมายึดธงนะ แล้วไอ้เซิร์ฟไอ้ยึดธงตรงบอสมันยึดกันยังไงวะ เออหรือมันยึดให้บอสตีแล้วแล้วก็ยึดกันหรือคนนึงล่อคนนึงยึด ใจมึงได้วะคนยึดธงอะ เพราะอย่างที่บอกคือมัน โอ้แต่ว่าภาพแสงแสงเงาสวยมาก แม่ง reset ตั้งค่าทุกอย่างเลยมั้ยเนี่ย โอ้โหเป็นการถือปืนที่ไม่มีปืนให้ใช้ครับถือถือไว้เฉยอะ สองบินก็หมดปะ ก่อนปิดคลิปขอยึดธงแล้วกันคลิปนี้ผมขอขอโทษนะทุกคนผมแค่หวังดีผมอยากจะหาเซิร์ฟให้คนที่แบบว่าเอออาจจะย้ายมาเล่นจากเออมาจากเซิร์ฟอื่นเพราะช่วงนี้เห็นมีกระแสเซิร์ฟเถื่อนปิดหลายเซิร์ฟไงนะครับก็เลยมาแนะนำเซิร์ฟนี้กะว่าเออหาให้คนที่แบบอยากจะฟาร์ม สบายๆไม่ต้องไปโดนดักยิงเอออีกหนึ่งทางเลือกเฮีย ตัด แม่ง มาเขามามาเผชิญภัยประสบภัย โอ้ย ขอพยายามครับ นี่กูไม่รู้จริงนะนี่ยิงไม่รู้เลยอ่ะ เป็นได้ยังไงเฮีย ทำกูยีได้ไงฮะ แล้วธงอยู่ไหนนะธง ไปยึดธงเท่าไหร่วะโชว์แคนเจ็ดยอดหน่อย <laughs> ทั้งแคนแล้วอยู่คนเดียวสัตว์ อ่ะกองเขียวกูได้เปิดไล่สัตว์ อาทีนี้แหละ งามหน้ากูแล้วมึงเฮ้ย skin พี เค ผมไม่มีเลยวะ ก็มีเนี่ยแม่ง มีสวยด้วยฟูลงฟูรี่โอ้ ขออนุญาตเลย ฮะ เฮีย ดูของดี ใช้ได้ ของกาก ไหนธงอยู่ข้างหน้ามาทุกคนไหนก็มาแล้วไม่เสียนะครับมายึดธงเว้ยยึดธงยึดธง เฮ้ยลองเอ้ยยังไม่ลองปืนหนักเลยปืนหนักยิงได้ปะไม่ได้อยู่ดี มันทำไปทำไมวะ ต้องทักไปหาทีมงานแล้วมั้งใครใครมีใครเขาทักหาทีมงานแบบว่าเซิร์ฟนี้มันมันยิงไม่ได้อะ ทำไปทำไมวะ You can attack terrorist by shooting flank when คือแหละ เคยยึดธงอยู่แต่ไม่ได้แต่ยึดธงจะไม่ผิดคือมันจะให้เรายืนอยู่ตรงธงเฉยๆแล้วมันจะมันจะขึ้นมาเองอะ แต่ช่างมันทุกคนโอเค ถือซะว่าคลิปเนี้ย ผมพามาทัวร์ map ที่แบบ อีหยังวะเออคือไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบไปด่าแค่อีสานละแม่ง โดนแม่งซอมบี้ไล่กู แม่งจะพิฆาตกูซะแล้ว โอ้โหไม่ก็ กูเตรียมของมาอย่างดีแบบโอ้โหเย็ดแม่เอ้ยผมคิดอยู่เนี่ยว่าว่าว่าอยากแบบ จริงๆนะอยากจะพาคนดูมาแนะนำเพราะอย่างที่บอกว่าเออเห็นเซิร์ฟเถื่อนมันปิดบ่อยเออปิดหลายเซิร์ฟเพราะว่าเซิร์ฟแท้ไทยสั่งปิดคือบางคนแบบไม่อยากได้แท้ไทยไม่ได้แท้ NewZ แบบว่าจะหาเซิร์ฟไหนเล่นดีอยากฟาร์มไม่อยากเสียตังค์เช่าเซิร์ฟฟาร์มนี่เลยแบบนี้เย็ดเข้คนไม่มีเลยเฮียผมไม่ได้ส่องแค่เวลาตอนนี้นะผมส่องตอนตอนนี้เป็นดึกแล้วคนมันน้อยไม่แปลกหรอกแต่คือผมส่องช่วงที่ peak time ว่าคนก็ไม่ค่อยมีแบบนี้นะฮะก็คือไม่มีใครเล่นนะฮะตอนนี้กูเข้าใจผลละนะครับเพราะแล้วคือก็ ถ้าใครไม่ติดว่าไม่อยากฟาร์มบอสอะฟาร์มแค่ผีเล็กฟาร์มของอะไรก็ก็มาได้นะครับแต่คือมันมันไม่คุ้มอะไอ้จะฟาร์มมันต้องฟาร์ม อี พี แต่ถ้าฟาร์มของเอาจริงนะ ถ้ามีตังค์ห้าสิบบาทไปรับของมาเล่นอะได้เป็นสี่สิบห้าสิบเซตอะแล้วแต่ปืนว่าจะปืนไหนนะครับเพราะนั่นคือผมว่าถ้าใครมีตังค์ก็ควักตังค์ซื้อเถอะนะครับไม่ไม่ลำบากซื้อพร้อมแม็กพร้อมยาเซิร์ฟนี้ของมันถูกนะของไม่ได้แพงมาก หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าของมันขายไม่ได้มันขายได้ครับแต่คือของมันด้วยความมันของมันหาง่ายใช่ไหมครับ demand supply จ่ายทีมันจะคุ้มกว่าอย่างตัวอย่างสมมติถ้าซื้อเซิร์ฟแท้สมมตินะถ้าเป็นเซิร์ฟแท้ก็เหล็ก snipe กระบอกหนึ่งห้าสิบบาทเซิร์ฟในห้าสิบบาทอาจจะได้ snipe พร้อมแม็กประมาณร้อยสองร้อยกระบอกเลยนะครับประมาณนี้จริงๆทุกคนราคานะเผื่อคนไม่รู้นะทุกคนโอเคก็นั่นแหละประมาณนี้แหมเปิดมาเช้าสดใส ของใครก็ไม่รู้อะ กูสดใสของกูอยู่ดีๆ กูต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยแม่ง ไม่โอเคนะเว้ย ไม่รู้จริงๆคือคือหนูไม่รู้ว่าแฟนมีอ่ะเออ แม่ง ไอ้ห่า โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอจากไปแต่เพียงนี้แล้วกันนะครับจริงๆอยากจะจะจะให้มันมีอะไรต่อคลิปแต่คือมัน มันไม่มีอีหยังแล้วอ่ะผู้ชมเออ เฮีย อีหยังมารู้เนี่ยตอนเนี้ย แม่ง เหงาๆแล้วพี่น้องโอ้ เศร้าลูกสองดิก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนคงขอจากไปแต่เพียงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเอางี้เดี๋ยวผมจะเรื่องเนี้ยลองไปถามทีมงาน support ดูดิเดี๋ยวแชทไปถาม support ในเว็บดูนะว่าแบบเนี้ย คือเจตนาเขาคืออะไรนะครับทุกคนไว้เดี๋ยวได้คำตอบถ้าคลิปหน้าสมมติถ้าสมมติสมมตินะถ้าคำตอบคืออ๋อทีมงานตั้งมาผิดครับจริงๆมันต้องยิงอันนี้เป็นทีมงานไม่ได้พูดภาษาไทยนะเป็นฝรั่ง <laughs> ถ้าที่แกบอกว่าเขาตั้งมาผิดเดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้และผมมารอบหน้าถ้ามันยิงกลับมายิงได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวรอบนึงนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟที่ควรค่าในการฟาร์มไงเอออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คงขอจากไปแต่เพียงนี้นะครับก่อนจะโดนดาบพิฆาตอีสานนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ฝันดีลาตรีสวัสดิ์ครับทุกคนไปละ ขอบคุณครับ